ตลาด รายได้ และหนี้สิน ตลาดหลักที่รองรับผลผลิตของชุมชนก็คือ ตลาดบ้านนา ซึ่งห่างจากบ้านทุ่งกระโปรงประมาณ 3 กิโลเมตร ในชุมชนจะมีแม่ค้ารับซื้อผลผลิตตามบ้านต่างๆ ไปขายที่ตลาดบ้านนา ปัจจุบันมีอาชีพแม่บ้าน ซึ่งเป็นคนกลางดังกล่าวถึง 15 คน ส่วนพืชผักสมุนไพร ก็จะมีพ่อค้าคนกลางรับไปขายที่อื่น
อย่างตลาดบ้านนานี่ คนยังนิยมบริโภคน้อยแต่คนในเมืองหลวงนิยมบริโภคมาก
อืม
แล้วพอเย็นขึ้นมาเนี่ยรถ ที่เขาไปขายบางกะปิตลาดไทยสี่มุมเมืองเนี่ยก็จะมารับที่เนี่ย แล้วก็เอาไปขายตลาดไทยบ้างตลาดสี่มุมเมืองบ้างแล้วก็ตลาดบางกะปิบ้าง
อืม
เพราะไอ้ผักพวกนี้นะครับ อย่างใบกะเพราโหระพาพวกใบแต้วผักกูดเนี่ยครับ ข่าเนี่ย คนไทยอีสานก็จะชอบ
อืม
คือเอาไปกินกับลาบกับอะไรเนี่ยเขาจะซื้อประจำอย่างพวกก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยใบโหระพานี่ไม่พอขาย
อืม
เขาจะใช้ตรงนี้ครับใช้มากที่สุด
นั้น
เราก็ไม่ต้องง้อตลาดเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้พ่อค้าไม่ต้องมาตั้งราคาเรา
อืม
ถ้ามาตั้งปุ๊บเราไม่พอใจเราไม่ขายเราบอกเราไปขายตลาดก็ได้
เราไม่ขาย อ่า
คนมารับเราเยอะไป
อืม
นี่แหละครับเราได้เปรียบตรงนี้ครับที่เราไปขายที่ตลาดนี่ก็คือพ่อค้าแถวองครักษ์เนี่ยเขาจะซื้อเยอะพวกใบกะเพราหัวพา
นั้นตอนนี้ อ่า
พวกผักสมุนไพรเขาจะซื้อเยอะเพราะเขาไปทำก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
สำหรับรายได้นั้น จากการประเมินพบว่า ชาวบ้านมีรายได้เฉลี่ยวันละ 300 บาท ต่อครอบครัว
ในชุมชนเนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า300 บาทครับ
วันหนึ่งประมาณ
ต่อหนึ่งวันนะครับ
ไม่ต่ำกว่า300 บาท
300 บาทครับต่อครัวเรือนนะครับบางวันมันก็ได้มากครับบางวันก็ได้เป็นพัน นะครับบางวันก็ได้
อืม
2,000 อย่างเงี้ย
อืม
แต่นี่เราตีถัวเฉลี่ยทั้งชุมชน
ผู้ใหญ่ทวีเคยสำรวจหนี้สินของชุมชน ในปีพุทธศักราช 2543 พบว่า ชุมชนมีหนี้สินประมาณ 4,700,000 บาท เมื่อสำรวจอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช 2549 พบว่าหนี้สินของชุมชนลดลงเหลือ 3 ล้านบาท อันเป็นผลมาจากการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ตอนนี้หนี้สินของหมู่บ้านทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดเลยนะครับคนที่กู้ธกส.กู้สหกรณ์ ลดทั้งหมดเหลือ3 ล้านครับผมลดมาได้ 1,700,000
คือไม่เพิ่มขึ้น
ไม่เพิ่มขึ้นครับคือลดลงครับอันนี้ภูมิใจครับภูมิใจ ถ้าไปสำรวจอีกปีเพิ่มมาเป็น6 ล้านนี่ก็มันไม่ภูมิใจแล้วครับ อันนี้เราดูตรงตัวชี้วัดตรงนี้ครับมันเราลดลงมา ค่อยๆลดลงมาครับ